กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวก Pass ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง 1 เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ 2 ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส 2 แล้วนะครับ 3 ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน 4 แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับ ผม GAz0K นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Hero Legacy กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มเวลนะครับผมตั้งแต่เลเวล 1 จนถึงเลเวล 350 หรือว่าตันใน patch ปัจจุบันเลยนะครับผมสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมเนี่ยเวล 282 แต่ว่าสามารถใช้วิธีผมเนี่ยฟาร์มจนเวลตันได้เลยหรือว่า 350 ใน patch ปัจจุบันนะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงการฟาร์มเนี่ยผมขอแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยกดตรง setting ตรงนี้ครับ แล้วก็ปิด blur กับ screen shake เป็น off ไว้นะครับผมก็คือตอนแรกมันจะเปิดใช่ไหมเวลาเข้าเกมมาก็ทำการปิดซะนะครับผมเพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันจะทำให้เราปวดหัวเวลาเล่น เพราะว่าไอ้ตรง blur ทำให้ภาพมันไม่ชัดนะครับผมแล้วก็ตรง screen shake ทำให้ภาพเนี่ยมันสั่นนะครับถ้าเราปิดไปทำให้ตัวเกมของเราเนี่ยมองง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ปวดหัวเวลาฟาร์มนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงการฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นฝั่งฮีโร่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมจะบอกจุดเฉพาะฮีโร่นะครับ ซึ่งคนที่เป็น ฝั่งวิลเลียมเนี่ยมันก็ พวก quest พวกเวลต่างๆ มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมเปลี่ยนแค่จุดฟาร์มเท่านั้นเองนะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับฮีโร่เท่านั้นนะครับผมคลิปนี้นะแต่ว่าวิลเลียมก็ดูไว้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับจุดแรกนะครับสำหรับฮีโร่คือจุดเริ่มต้นตรงนี้นะผมจะให้อยู่ตรงระหว่างเลเวล0ถึง10นะครับผมก็คือเริ่มมารับ quest ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง quest ตรงนี้นะครับมันจะให้เราเนี่ยไปฆ่าเติร์กนะครับผมหรือว่าโจรประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าตรงนี้นะครับผมเนี่ยมุมนี้น่าจะแจ่มกว่านะครับผมก็คือ1ตัวนะครับ แล้วก็1ตัวแล้วก็2ตัวนะครับ แล้วก็3ตัวแล้วก็4ตัวตรงนี้นะครับ คือตอนเริ่มมาเนี่ยเพื่อนๆน่าจะยังไม่มีปืนใช่ไหมครับก็พยายามเข้าไปต่อยนะครับ คือเข้าไปต่อยให้มันสร้าง damage เนี่ย คือเข้าไปต่อยหมัดหนึ่งนะครับไม่ให้ทำ damage นะครับมอนมันจะได้ตามเรานานๆนะครับ นี่ครับผมต่อยให้ขึ้น damage แล้วก็ให้มอนตามเรานะครับ แล้วก็ใช้อัตลักษณ์สู้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ซึ่งอัตลักษณ์ที่ผมแนะนำตอนเริ่มต้นนะครับผมอันนี้พูดก่อนแล้วกันนะครับ อัตลักษณ์เนี่ยผมแนะนำนะครับผมหลักๆที่ผมลองใช้ดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคก็คือ 1 ก็คือ Warp Gate ครับในช่วงเริ่มต้นนะ1ก็คือ Warp Gate 2ก็คือ Zero Gravity ครับผม 2อย่างนี้ผมคิดว่าเป็นค่อนข้างที่จะโอเคเลยถ้าสุ่มได้อันไหนอันใดอันหนึงก็สามารถใช้ฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่า warp เขตนะ warp เขตมันค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะครับ โอเคนะครับผมหลักๆคือเราเนี่ยจะเน้นไปยัง quirk นะครับผมหรือว่าอัตลักษณ์ของเรานะครับในช่อง stat ตรงนี้นะครับ คือเราเนี่ยเน้นไปก็คือ quirk ตันไปเลยก็ได้ในช่วงแรกนะครับผมคือมีเท่าไหร่ลง quirk หมดเลยนะครับผมเพราะว่า quirk เนี่ย skill ส่วนใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่นะจะเป็นการ skill แบบระยะไกลนะครับผมเราไม่ต้องเข้าไปแลกเลือดมากนะครับผมแค่เราเนี่ยเสียเลือดแลกกับการที่ล่อมอนก็พอนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับ อัตลักษณ์แนะนำในการฟาร์มนะครับในช่วงเลเวล0ถึง10ก็นี่แหละครับผมฟาร์มล่อ4แล้วก็พอฆ่า4เสร็จใช่ไหมครับผมแล้วก็นี่ครับผมพุ่งไป ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับผมเพื่อฆ่าอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งการพุ่งนะครับผมขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับผมคือเวลาพุ่งเนี่ยมันจะเป็นการกด Q ใช่ไหมครับอันนี้มันพุ่งใกล้นะครับให้แนะนำให้กดกระโดดก่อนพุ่งครับนี่ มันจะไปไกลนะครับเห็นไหม มันจะไปไกลนะครับผมคือให้กระโดดแล้วก็พุ่งนะครับมันจะไปไกลขึ้นโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับผมฟาร์มจุดแรกเนี่ยจะถึงเวล10แล้วนะครับผมก็มาอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ จริงๆเนี่ย มันขึ้นบอกบนหัวนะแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำ step ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็มันจะมี3 quest ก็คือเป็น quest เวล10นะครับผมให้ค่า7ตัวแล้วก็ จะมี quest เวล15นะครับผมให้ค่า8ตัวแล้วก็นี้จะเป็นอันสุดท้ายตรงนี้นะครับผมจะเป็น quest บอสนะครับซึ่งบอสเนี่ยมันจะค่อนข้าง cooldown เกิดค่อนข้างเยอะเพราะงั้นเนี่ยทำแค่ quest 2 quest ก็พอนะครับผมคือถ้าเราเวล10ก็ทำอันนี้ไปนะครับ คือเวล10เนี่ย ในช่วงนี้นะผมแนะนำนะให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บเงินไว้นะไม่ต้องไปซื้ออะไรรอเก็บซื้อปืนทีเดียวนะครับปืนนะผมจะราคา 10,000 นะครับผมใช้รอบมอนได้ดีเลยคือเราไม่ต้องเสียเลือดไปแลกเลือดนะครับ เสียเลือดไปแลกมอนนะครับผมเนี่ยก็ยิงล่อมานะครับ คือ quest เนี่ยมันให้ค่า7ตัวใช่ไหม quest เวล10เนี่ยเราก็ลาก4 2รอบนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับก็เรียบร้อย2รอบก็เสร็จ quest เวล10นะครับ แล้วก็ quest เวล15นะครับผมก็ลาก2รอบเช่นกันนะครับผมคือมันให้ค่า8ตัวใช่ไหม ก็ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้คือ8ตัวก็1 2 3 4 4ตัวใช่ไหมก็2รอบเช่นกันนะครับก็2 wave เสร็จสำหรับเวล10เวล15นะครับแล้วก็มี quest บอสคือบอสจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับนี่บอสจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค quest บอสก็คือได้ EXP เยอะขึ้นจากเดิมนะครับผมเท่าตัวประมาณนั้นนะครับแล้วก็หลังจาก30นะครับผมก็เดินทางมายังตรงนี้นะครับผมจะเป็นคล้ายๆแบบตรงสะพานนะครับตรงสะพานจะมี quest อีก quest หนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ในระหว่างก็คือ30ถึง90นะครับ ก็คือ quest เนี่ยเริ่มต้นรับได้ก็30นะครับผมเป็นให้ค่า8ตัวนะครับ คือ8ตัวก็นี่นะครับผมตรงกลางสะพานนี่เลยนะครับผม8ตัวก็คือ4ตัว2รอบเอ้ย4ตัว2รอบก็8ตัวพอดีนะครับก็ฟาร์ม2 wave ไปก็เรียบร้อยนะครับพอเวล30เสร็จใช่ไหมครับผมมันจะมีอีก quest หนึ่งนะครับเป็น quest ที่2เป็นยากุซ่านะครับ quest นี้คือ เวล40นะครับผมให้ค่า10ตัวนะครับ10ตัวตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าหลังจากรับมาแล้วใช่ไหมเนี่ยให้เราทำการพุ่งมานะครับแล้วก็ยิงล่อนะครับผมคือตัวนี้ครับนี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วก็อีกตัวนึงคือตัวนี้ครับผมลากแค่5ตัวก็พอนะครับผม 5ตัวแล้วก็ลากรวมแล้วก็ skill นะครับผมประมาณนั้นนะครับ แนะนำนะว่าใช้อัตลักษณ์คุ้มที่สุดแล้วนะครับผมก็เนี่ยครับผมลาก5แล้วก็ ยัด skill ไปนะครับ เมื่อ quest เสร็จใช่ไหมครับผมเมื่อ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการ reset ตัวละครครับเพราะว่าถ้าเราวิ่งกลับเนี่ยหรือว่าแบบพุ่งกลับไปเนี่ยมันจะเสีย stamina ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยช้าต่อการฟาร์มพอเรา reset ใช่ไหมครับเราก็มาเกิดใกล้ๆจุดรับ quest เลยครับผมมันง่ายกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น quest บอสเช่นกันนะเวล55นะครับก็มาทำ มารับไว้ก็ได้นะเราไปทำนะครับผม แล้วก็ค่อย reset กลับมาเหมือนเดิมนะครับคือโซนเนี่ยทำเสร็จ reset นะครับผมก็เร็วกว่าเดิมนะครับ อยู่ตรงนี้จะถึงประมาณ60นะครับผม30ถึง60นะครับแล้วก็พอ60เนี่ยมาตรงนี้ครับ60จะเป็นเดี๋ยวผม ไปตรงกลางให้ดูแล้วกันจะได้เห็นภาพนะครับ จากตรงกลางใช่ไหมครับนี่ตรงนี้นะครับผมมันจะมีสะพานใหญ่ตรงนี้หนึ่งสะพานนะครับก็วิ่งมานะครับแล้วตรงกลางสะพานจะมี quest อยู่นะครับ คือตรงนี้เนี่ย มันไม่มี trick ครับผมคือตรงนี้มันตายแล้วมันเกิดจุดเกิดก็พยายามที่จะล่อมอนดีๆแล้วกันนะครับผมคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็คือระยะเวลาในการฟาร์มเนี่ยไม่ใช่ระยะเวลาสิเป็นเลเวลก็คือ60ถึง90นะครับ คือให้เราเนี่ยฆ่า super Turk นะครับผม10ตัวนะครับแต่ว่ามอนมันมี4ตัวใช่ไหมก็ต้อง3รอบนะครับผมตรงนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผมตรงนี้นานสุดละนะครับ นานสุดคือตรงนี้นะครับผมคือ60ถึง90นะครับก็ลาก3รอบไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ไม่มี trick อะไรนะครับผมก็คือรอบมอนแล้วก็ skill นะครับ พออยู่ตรงนี้จนถึงเวล90ใช่ไหมครับผมก็เดินตรงมาตรงนี้เลยนะครับนี่ครับเดินตรงมาตรงนี้จะเจอกับ NPC อีกตัวหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะผมจะในอยู่ช่วงระหว่างเวล90นะครับผม จนถึง140ครับก็คือ quest แรกก็คือเป็น quest มอนนะครับผมเวล90ใช่ไหมครับแล้วก็ quest ที่2นะครับผมจะเป็น quest มอนอีกมอนหนึ่งนะครับผมเวล105แล้วก็อีก quest หนึ่งจะเป็น quest บอสนะครับ quest บอสเวล130นะครับผม โอเคนะครับ quest เวล90ก็คือเดินมาทางขวาตรงนี้นะครับคือมันน่าจะให้เราฆ่าประมาณ8ตัวใช่ไหมครับ นี่ครับผมก็คือ4ตัว2รอบเช่นเคยครับผมก็คือตัวแรกคือบนนี้ครับ ตัวแรกคือบนนี้นะครับผมก็ล่อมาครับ คือพยายามยิงล่อนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงคือตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับผม2รอบนะครับพยายามลากให้มารวมกันนะครับพยายามวิ่งมาเอียงมาฝั่งนี้หน่อยนะเพื่อให้ข้างบนเนี่ยมันไม่ warp หนีนะครับเมื่อเราฟาร์มเสร็จ8ตัวใช่ไหมผมแล้วก็ทำการ reset ตัวละครครับ อันนี้คือของเวล100เอ้ยไม่ใช่เวล90นะครับ เมื่อเรา reset เสร็จเราก็จะมาเกิดตรงนี้ใกล้จุดรับ quest เลยนะครับผมอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับผมก็คือเวล105ตรงนี้ก็คือให้เรารับ quest มาใช่ไหมครับมาให้ฆ่า9ตัวใช่ไหมครับ ถ้าฆ่า9ตัวเนี่ยเราก็นี่ครับผมลากนี่ลาก1 2แล้วก็3ครับคือมันจะต้องเป็น3 wave นะครับผมเพราะพวกนี้มันมีแค่3ตัวนะครับ เราลากมา3ตัวใช่ไหมครับผมแล้ววิธีการฟาร์มเนี่ยตรงนี้ก็คือถ้าเราแบบถ้าเราเนี่ยมี skill ที่แบบว่าเล่นยากคือนี่ครับผมให้มันติดตรงเนี้ย ให้มันติดตรงนี้ครับเห็นไหมคือตรงนี้มันจะแบบติดไปเลยเห็นไหมครับผม มันติดแล้วก็ skill ยัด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 ไปก็ได้นะครับก็ค่อนข้างง่ายนะครับตรงนี้แต่ว่า3รอบมันจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ บอสบีดคิงนะครับผมก็เวลค่อนข้างดีมากๆเลยนะ โอเคนะครับผมตรงนี้ก็บอสจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผมเป็นข้างหลังหินตรงนี้นะครับ ซึ่งบอสพวกนี้เนี่ยมันจะมี skill แบบว่าทุบหินนะครับผมทุบหินตรงหน้าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ครับผมคือพยายาม dash ซ้าย dash ไปเรื่อยๆนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีอัตลักษณ์ที่มันเทพๆก็สามารถที่จะ ยัดได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมจริงๆก็ตรงจริงๆถ้าระยะเวลาที่มัน ตั้งแต่เราฟาร์มจุดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่หลังซื้อปืนเนี่ยเราเก็บมา spin มาหมุน spin เพื่อหาพลังดีๆก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยครับผมฟาร์มตรงนี้ตั้งแต่เวล90ถึง140ใช่ไหมครับผมฟาร์มบอสมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีจุดหนึ่งครับผมเป็นจุดสุดท้ายก็คือตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ขอ warp ก่อนวึบโอเค จุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสุดท้ายของเกมแล้วนะครับผม ในตอนนี้นะในอัปเดตที่ล่าสุดที่ผมอัดอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถรับได้คือตอน เวล140นะครับผมเป็นให้เราเนี่ยฆ่ามอน7ตัวนะครับ ก็7ตัวตรงนี้ก็คือลาก3เนี่ยลาก4เนี่ย1 2 3 4ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อีก quest หนึ่งเป็น quest ดาบิเป็น quest บอสสูงสุดในตอนนี้คือเวล160นะครับผมจะได้ EP 500,000 เยอะมากๆนะครับดาบิก็อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ ริมเขาตรงนี้นะครับ คือดาบิเนี่ยมันมี skill หลักๆคือ2 skill คือมันจะ skill หนึ่งคือพ่นธงตามธงแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นแขนสีน้ำเงินเนี่ยให้เราหลบข้างๆนะครับผมแต่ว่ามันจะมี skill หนึ่งคือ skill ที่มันจะเข้ามาหาเรานะครับผมแล้วก็เป็น skill ด้านบนกลมๆไหนวะไม่ใช่วะ นี่ครับผมเนี่ย skill นี้คือหลบยากพอสมควรนะครับแต่ว่า skill ที่มันพ่นด้านซ้ายหลบได้นะเนี่ยหลบได้เห็นไหมครับ ก็พยายาม skill ใส่ยัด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 ไปนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับวิธีการเวลนะครับโอเคนะครับผมขอแถมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ฟาร์มเวลมาค่อนข้างที่จะสูงแล้วเช่นแบบ200ขึ้นไป250ขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างฟาร์มเวลยากใช่ไหมครับผมมีวิธีแนะนำคือให้เราเนี่ยไปหาเซิร์ฟคนน้อยครับผมแล้วก็รับ quest ตรงนี้นะครับผมเป็น quest บอสลิงใช่ไหมครับแล้วก็ทำการรับไปครับ นี่ครับผมรับไปแล้วก็ไปฟาร์มบอสลิงตรงนี้ใช่ไหมครับผมคือต้องเป็นเซิร์ฟแบบปกติเซิร์ฟคนน้อยนะถ้าเป็นเซิร์ฟ VIP มันจะรอเกิดด้วยนะครับ เมื่อถึงตรงนี้เราก็ฆ่าบอสลิงเสร็จปุ๊บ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 เนี่ยเราก็ทำการ ขึ้นไปบนนี้ครับ จริงๆถ้ามี skill เคลื่อนที่ก็จะแจ่มมากเลยนะครับผมแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมใช้ skill ไปปุ๊บ พอขึ้นมาเสร็จใช่ไหมครับผมก็นี่ครับผมมาตรงนี้ต่อนะครับ นี่มาตรงนี้ต่อแล้วก็รับ quest ดาบิแล้วก็ไปฆ่าดาบินะครับผมคือใน1เซิร์ฟที่เราเข้าไปเนี่ยคือฆ่าบอสลิงแล้วก็ฆ่าบอสดาบินะครับผมแล้วก็ออกเซิร์ฟไปหาเซิร์ฟใหม่เรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าพวกบอสเนี่ยมันจะมี cooldown เกิดที่ค่อนข้างนานพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปหาเซิร์ฟใหม่แล้วก็ทำการฟาร์มบอสไปเรื่อยๆจนตันเลยก็ได้นะครับผมอันนี้คือวิธีที่ผมเนี่ยใช้นะครับผมก็คือดิสฟาร์มนะครับผมทำให้การฟาร์มเนี่ยเร็วขึ้นมากๆนะครับผมอย่าลืมไป ลองใช้กันดูนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ครับ โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง GAz0K ด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ตอนนี้เลยนะครับผมโอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย